หนังสือเล่มสุดท้ายได้กล่าวว่าในหลีเย่ในเวลานั้นมีปีศาจร้ายอยู่ในทะเลและมีความชั่วร้ายในภูเขาราชาแห่งหินได้อัญเชิญเหล่าเซียนให้โลกกลับคืนสู่โลกที่สดใส ในตำนานเล่าว่าเมื่อจักรพรรดิออกรบพระองค์เคยตรัสไว้ว่า
นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ได้ ข้าขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วสารทิศ และปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลี่เย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้ายก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเช่นกัน